รถอะไรสองสูบจะเสียงมันสี่สูบ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ผมแบงค์ฮาสาดรถเครื่องจะพาทุกท่านมาฟังเสียงรถอะไรเอ่ยมีสองสูบแต่เสียงมันเหมือนสี่สูบเลยคันนี้นะมีแค่สองสูบ500ซีซีเดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันดู ตัดเข้าโฆษณาสักนิดหนึ่งนะจ๊ะ
Benelli Leoncino 500 ผ่อนถูกกว่าเวฟ ออกรถ0บาท ผ่อนต่อเดือนแค่ 2,900 บาทต่อเดือนเท่านั้น สนใจโทรเลย
ขับรถอย่าลืมเปิดไฟใส่หมวกกันน็อกด้วยนะจ๊ะเพื่อความปลอดภัย ไปกันเลย เอาเฮ้ยปกติสองสูบไม่ใช่เสียงอย่างนี้นี่ โอ้เป็นยังไงล่ะเสียงสองสูบของมันเนี่ยแม่คล้ายๆสี่สูบอยู่แต่ฟังไปฟังมาแม่งค่อนข้างที่จะเหมือนตุ๊กตุ๊กเดี๋ยวผมจะวิ่งให้ดูอีกรอบหนึ่งนะวิ่งให้ดูอีกรอบหนึ่งรอบนี้จะขับแบบชิวๆดูสิเสียงมันจะเป็นสี่สูบได้ไหม โอ้ยพี่ขาขอสามชาติหน่อยค่ะ <laughs> ยังไงล่ะพวกมึงรอบสองเนี่ยเสียงมันเหมือนสี่สูบไหมเป็นยังไง รอบที่แล้วแม่งก็บอกว่าเสียงเหมือนฮาร์เลย์รอบนี้เอาสองสูบมาเหมือนสี่สูบไอชิบหายเหมือนกันไหมล่ะพวกมึงยังไงฝากคลิปนี้ด้วยนะสนใจคันนี้โทรมาเลยบ๊ายบาย